คนที่ไปบรรยาย
สี่คนก็บรรยาย ครับผม
ค่ะประสิทธิภาพเมื่อกี้ก็เห็นพุงของนางแบบแต่ละคนพอนอนขึ้นไปแล้วมันล้นออกด้านข้างหมดเลยค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วอยู่ๆมันหายไปไหนคะไอ้ที่มันเพลออกข้าง
ครับ ประการแรกทีเดียว ครีมของเราเนี่ยมันจะลดเฉพาะไขมันส่วนเกินนะครับ
ค่ะ
ใครที่มีไขมันส่วนเกินเยอะๆโดยเฉพาะที่เดินแล้วกระเพื่อม เดินแล้วกระเพื่อม
อาจารย์พูดเห็นภาพเลยค่ะ
เห็นภาพไหมฮะ
เพราะว่าเคยกระเพื่อมมาก่อน
ไอ้ตรงนั้นอาจจะนะเร็วที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เราหลักลักษณะการทำงานก็คือว่าครีมมันจะซึมเข้าไปข้างในเข้าไปถึงระดับเซลล์ แล้วก็เข้าไป เร่งให้มีการเอาไขมันในเซลล์ไปเผาให้เป็นพลังงาน
ค่ะ
มันเดิมลองนึกภาพไอ้บริเวณที่กระเพื่อมเนี่ย มันคือเซลล์ซึ่งมีไขมันอยู่เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันแบบหลวมๆมันก็เลยกระเพื่อมอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าหากว่าประการแรกทีเดียวพอครีมเข้าไปแล้วมันไขมันในเซลล์ไปเผาให้เป็นพลังงาน ไขมันมันก็หายไปเรื่อยๆขนาดเซลล์ก็หดลงหดลงนะครับนี่คือประการแรก
ค่ะ
เมื่อขนาดเซลล์ลดลงบริเวณเซลล์ตรงนั้นนะบริเวณเนื้อบริเวณเนื้อเยื่อที่มีเซลล์เหล่านี้อยู่ก็จะบางลงแน่นอนนะครับประการที่สองก็คือว่าในระหว่างที่เราใช้ทาแล้วก็ใช้นวดนิดหน่อยเนี่ยนะครับ เซลล์เนี่ยมันจะแยกตัวออกจากกันเดิมทีมันจะจับตัวกันเป็นก้อน แล้วการที่มันจับตัวเป็นก้อนเนี่ยมันก็จะ กักของเหลวไว้นะฮะพอเราขย้อน นวดอย่างเนี้ยเซลล์มันก็แยกออกจากกันพอเวลามันแยกออกจากกันครีมของเราเนี่ยก็จะพาของเหลวที่ถูกกักอยู่ออกไปสู่บริเวณนั้นนะครับลองนึกภาพดูว่าเดิมทีเนี่ย
ที่บ้านแฟนจำไม่ได้แล้ว
มันมีเซลล์ซึ่งเกาะกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็อยู่
ไม่ต้องเอาหน้าเอวไปก่อนหน้าท้องไว้ทีหลังเราเอาเอวอย่างเดียว
กันแบบกระจัดกระจายเพราะมันจะกินที่
แล้วก็ช่วงข้างหลังเนี่ยเพราะว่ายังไงเขาต้องวัดข้างหลังด้วยถ้าข้างหลังหดเนี่ยเดี๋ยวเรา
นะกินที่ แล้วก็แถม ความเป็นก้อนตรงนั้นมันมีของเหลวเหลืออยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นะ
พอเรานวดปุ๊บไอ้ก้อนๆตรงนั้นมันก็แตกออกนะครับแตกออกแล้วของเหลวที่มันถูกกักอยู่นะมันก็ถูกพาออกไปแล้วไอ้เซลล์แต่ละเซลล์มันก็กลับมาเรียงตัวกันใหม่เพราะการเรียงตัวครั้งเนี้ยมันเรียงตัวอย่างมีระเบียบมากขึ้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วชั้นไขมันตรงนั้น
จับ ตรงนี้
มันก็จะบางลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะแต่
แล้ว เวลาล่ะคะอาจารย์
ครับนี่คือสิ่งแรกที่จะเกิดคือของเหลวเนี่ยจะถูกพาออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ทำให้ไขมันบริเวณนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่จะตามมาก็คือ เมื่อครีมของเราเข้าไปในเซลล์มันไปลดขนาดของเซลล์โดยการเอาไขมันไปเผาให้เป็นพลังงานมองเห็นภาพว่าเซลล์ซึ่งมันเรียงตัวกันอยู่แล้วแล้วยังมีการเอาไขมันของไอเซลล์ที่เรียงตัวอยู่แล้วออกไปอีกมันก็หดลงไปอีกนะครับ
อย่างเห็นได้ชัดนะคะ
การทำงานของเราในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยมันก็จะทำให้ของเหลวที่ถูกกักอยู่เนี่ยออกไปก่อน
ค่ะ
ส่วนขนาดเซลล์จะลดลงเนี่ย มันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ3 ชั่วโมงต่อมาก็ยังทำหน้าที่ลดของมันอยู่จนกระทั่งพรุ่งนี้มันก็ยังลดของมันอยู่ถ้าวันนี้ลดไป2 นิ้วพรุ่งนี้อาจจะไปลงไปอีกนิ้วหนึ่ง3 นิ้วทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้
ค่ะแล้วปริมาณไขมันนี่มีผลไหมคะอาจารย์คะมากกับน้อย
ถ้ามากเราก็ต้องใช้ครีมเยอะ
อ๋อ
ถ้ามากก็ใช้ครีมเยอะ อย่างกรณีอย่างวันนี้ถ้าหากว่าเราว่า มีเทคนิคแตกต่างกันนะ
ค่ะค่ะ
ก็มีการกำหมัดแล้วก็มีการใช้อะไรนะ
ใช่ กำปั้น
เขาเรียกอะไรนะกำปั้นเขาเรียกอะไรมะเงกนะใช้มะเงกคน
กำปั้น นี่เอง
ก็เป็นเทคนิคใหม่นะ ครับ
เพราะว่าไซส์ 100 เซน
คือตามประสบการณ์ของเราที่เราจับนวดมาเราทำการนวดมาตั้งแต่เราประดิษฐ์ครีมนี้ขึ้นมาเนี่ยขณะนี้เป็นปีที่8แล้วเป็นปีที่ 8 ปีที่ 8แล้วแล้วก็ไม่มีใครที่ผิดหวังเลย
ค่ะปีที่8 แล้วนะคะ ค่ะ
นะจากการที่มานวด1 ชั่วโมงจนกระทั่งเกิดแฟชั่นว่าไปนวดเพื่อจะให้รวยขึ้น
อ่า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ควรจะทำอย่างนั้นอ่ะเพราะนวดแต่ละครั้งมันใช้เวลาเป็นชั่วโมง พอเราแสดงประสิทธิภาพคือการนวดเพื่อให้คนเขาเชื่อ
ค่ะ
นะเพราะคนเขาไม่เชื่อหรอกครีมเนี้ย
ค่ะแต่จริงๆทาอย่างเดียวก็เพรียวแล้วค่ะ
บอกนวดไป ทาเฉยๆเพราะนั่นเป็นที่มาของว่าเพียวทาทาเพียวนะครับเราอาจจะนวดให้เขาดูเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นเราก็อย่าไปนวดอีกเลยขายเขาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะ
สอนวิธีการทาด้วยตัวเอง
ใช่ใช่แล้วให้เขาทาเขาเองนะฮะเพียงทาทาเพียวเขาจะนั่งจะลุกจะยืนจะหกก็มือตีลังกาทายังไงมันก็ลงอ่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเป็นครีมของเรามันชัดเจนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีวิธีพิเศษอะไรที่พูดนี่หมายความว่ามือนวดไม่ใช่หมายความว่ามือนวดจะไม่เก่งนะ
ค่ะ
ก็เก่งอยู่นะ
แต่ว่า
แต่ครีมมันเก่งกว่า
ประสิทธิภาพที่โลชั่นมากค่ะเห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยตบมือ
ใช่ไม่ใช่ครีมมันเก่งกว่าไหมใช่
ค่ะ นะคะประสิทธิภาพของทริมวันโลชั่นสุดยอดอยู่แล้วนะ
ครับ
คือใครๆก็นวดได้ว่ากันเถอะ
คะ
ทีนี้จะบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
จากการที่เราบอกว่าเป็นครีมตัวแรกของโลกในที่ทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
มีคนพยายามมาเลียนแบบทำตามเหลือเกินนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างไอ้ที่ได้เนี่ย ได้โดยแค่เอาใช้สิ่งที่อันตรายใส่เข้าไป อย่างเช่น ปัจจุบันในประเทศไทยนี้ก็มีครีมที่เขาบอกว่านวดก็ลง แต่เข้าไปเอาส่วนประกอบของสาหร่ายทะเล ซึ่งเป็นพวกไอโอดีนใส่เข้าไปมันก็ไปเร่งเอาต่อมท่อให้ทำงานเร็วขึ้นกระตุ้นการเผาไขมันโดยไปต่อต่อมไทรอยด์
ของไทรอยด์
เพราะฉะนั้นเวลานวดนี่จะชักกระตุกเลย พอทาไปเรื่อยๆมันก็มีปัญหาต่อระบบไทรอยด์พอหยุดใช้แล้วก็เออลง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
รุนแรงมากเลยนะคะ
นะฮะแต่ได้ผล แต่
ชั่วขณะเองนะคะอาจารย์หรือว่าได้ผล
นี่คืออันตราย แต่ชั่วผลขณะที่ใช้ ที่ใช้แต่สิ่งที่จะตามมาพอหยุดใช้มันจะเอ๋อเลยเพราะมันต่อมไทรอยด์โดนกระตุ้นตลอดเวลา
หนักเกินไป
เกินไป
ครับ
ก็เป็นการลักษณะของ hyperthyroid ผลิตภัณฑ์แบบนี้อันตรายเพราะสาหร่ายทะเลซึ่งเป็นตัวที่เร่งการเผาผลาญไขมันเนี่ยมันไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ด้วยนะครับซึ่งพอหยุดใช้ปุ๊บอาการกระตุ้นมันหายไปก็กลายเป็นคนเอ๋อไปเลยนะครับตรงนี้น่าระวัง
แล้วสาหร่ายทุกชนิดไหมครับอาจารย์
สาหร่ายทะเลที่มีไอโอดีนอยู่
ครับผม
ก็จะเห็นว่าเดิมทีเรามีผลิตภัณฑ์ซึ่งมันสาหร่ายทะเลใส่เข้าไป
ครับ
ในแคปซูลด้วยใช่ไหม
ครับผม
กินแล้วมันก็แบบเดียวกันมันจะกระตุ้น
อ๋อ
ไทรอยด์
ครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ลักษณะอย่างนี้ลดได้แต่ไม่ปลอดภัย
ครับ
ของเราทำได้อย่างปลอดภัยเราจึงเรียกว่า Slim Safe ไอ้ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นมันทำ
ครับ
slim ได้แต่เป็น slim unsafe
อ๋อเป็น slim แบบไม่ safe
เพียวได้อย่างไม่ปลอดภัยนะครับก็ ชื่อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์มันก็คล้ายๆกับ safe safe ด้วยกัน
ครับ
ไม่ต้องมาเอ่ยชื่อ
ก็เป็นการเลียนแบบนะคะก็คือถ้าเกิดเรามีความรู้พอนะคะในการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์มาใช้กับตัวเองก็
ครับ
ครับ
จะมั่นใจกว่านะคะ
ครับ
ครับ
แล้วสาเหตุที่มัน
แล้วก็
ลดได้รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยเราจึงได้ตั้งชื่อว่าเป็นสูตรวิทยาศาสตร์
ครับ
Slim Safe เพรียวได้อย่างปลอดภัย
อ๋อครับ
ครับ
ครับผม ครับ
จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันสบายๆผมแต่งตัวอย่างนี้คุณเปิ้ลสงสัยไหมว่าตามปกติผมจะใส่สูทผูกเนคไท
ครับ
วันนี้ผมใส่เนี่ย
วันนี้
รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อที่อาจารย์นวด
แว่วๆมาว่าเป็นเสื้อประวัติศาสตร์ด้วย
แชมป์โลกเลยนะ
ค่ะใช่ทำลาย
ใช่ไหมครับอาจารย์โชว์เสื้อไปให้ดูเลย
ให้ดู ผมไม่ต้องการโชว์พุงของผมนะว่าไม่มีนะ
ครับ อ่า
อาจารย์หุ่นดีค่ะ
ตรงนี้ นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ setting
อะไรเอ่ย
เอา
World Record
record นะคะ
นะครับ
in waistline reduction
In Waistline
ครับ
เป็นวันที่เรา
ครับ ครับผม
ไปสร้างสถิติโลก
ค่ะ
ในการแข่งขัน 30 เกมที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับผมแล้วก็ส่งผลไปที่ Guinness Book of World Record
ค่ะ
วันทีมของเราทุกคนจะใส่เสื้อตัวนี้สีเขียวนะครับแล้วก็มีการให้สื่อมวลชนทั้งหมด 80 คนเข้ามาแล้วข่าวเราก็กระจายไปทั่วโลก
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลของเราไปที่ Guinness Book of World Record แล้วเราตั้งใส่เสื้อตัวเนี้ยแต่ข้างหลังจะเห็นว่าจะไม่บอกชื่อสินค้าเลย
ครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างสถิติโลกในการลดไขมันส่วนเกินในการลดไขมัน
ครับ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่า ผลิตภัณฑ์ทริมวันผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปแสดงออก นะเป็นออกทางทีวีอย่างเงี้ยเขาจะจับเราทันทีอย.จะจับเราทันทีถึงกระนั้นว่าถึงเราจะไปทางอย่างนี้ก็ตามข่าวออกไปหน้าหนึ่งในวันรุ่งขึ้นตอนเย็นวันนั้นอย.ก็ถล่มผมเลย
ครับ
บอกจะจับผมเข้าคุก 5 ปี บอกว่าโกหกหลอกลวงเป็นการสร้างทำลิเกให้คนก็ดู
ฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็วันต่อมากนกรัฐวงศ์สกุลรู้จักนะ
นักข่าว
ครับผม
รายการคมชัดลึกก็เชิญผมไปหวังว่าจะให้ไปบรรยายแล้วก็บอกให้ไปนวดให้ดู
ครับ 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 ครับ
เราก็พาทีมของเราไปนวดให้ดูแต่ปรากฏว่ามีหมอจากแพทย์แผนไทยเนี่ยมานั่งต่อว่าผมว่าผมโกหก แล้วขณะเดียวกันก็มีเลขาอย. phone in phone in phone in เข้ามานะบอกเนี่ยถ้าหากว่าวันนี้ถ้านวดไม่ลงผมจะต้องติดคุก5 ปี กลัวไหม ทีนี้ผมก็บอกว่าแล้วถ้าหากว่าวันนี้มันลงนะท่านจะว่าอย่างไรผมก็พูดกับเลขาอย.นะ
ครับ
ท่านจะยินดีส่งเสริมผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปหรือไม่
ครับ
แล้วก็จะเป็นโอกาสของคนไทยที่นำผลิตภัณฑ์นี้ออกไปสู่ตลาดโลกใช่หรือเปล่า ผมก็ชี้กลับไปตรงนั้นนะท่านก็บอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็คงต้องสนับสนุน
ครับ
แต่พอบอกว่าพอ1 ชั่วโมงผ่านไป32 ชั่วโมง32 นิ้วเหลือ30 นิ้วเงียบเลยไม่เห็นมีโทรกลับมาเลย
ค่ะ
นะ
เพราะว่าเรานวดด้วยสายตา
ก็
นวด
นวดออกในทีวีให้ดูนะในการคมชัดลึก
ใช่
ครับ
อันนี้เมื่อ
ชัดเจนด้วย
นะอันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
30 กันยายน ปี 2003 การนวดตรงนี้ที่30 เตียงเนี่ย 28 กันยายน 2003 เป็นการสร้างสถิติโลกครั้งแรกจริงๆนะและหลังจากนั้นไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้
ครับ
ค่ะ คือหนึ่งเดียวนะคะสำหรับธงชาติหนึ่งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้จึงเป็นเสื้อประวัติศาสตร์
ในโลก
ครับ
จะเห็นว่า
ไม่มีขายแล้วใช่ไหม
อาจารย์มีคนมาประมูลเสื้ออาจารย์
ยืนอยู่ใกล้ๆอาจจะได้กลิ่นเพราะมัน7 ปีแล้ว
ปีแล้ว
อีกหน่อยก็จะเป็นเสื้อประวัติศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ผมว่านะ
จริงๆดูในเตียงนี้ก็มีเตียงประวัติศาสตร์1 ใน 30 เตียงที่ใช้ในวันนั้นนะ
ครับ
ทำการ record
29 เตียงนี่เขาประมูลซื้อกันไปหมด
ครับ
ที่จริงไม่ใช่ประมูลซื้อเราไม่มีที่เก็บเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เหลืออยู่เตียงเดียวนะครับก็
ครับ
มาทายเพิ่มไหมคะว่าเตียงไหนเป็นเตียงประวัติศาสตร์
จะลองดูไหม
อาจารย์แจกรางวัลอะไรดีคะ
นี่จากอะไร
ผมว่าเขาทายออกเลยแหละดูเขาทายออกนะ
ค่ะ
หนึ่งเตียงหนึ่งเตียงประวัติศาสตร์
ครับ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089 071 8889 089 071 8889